ครูบอกแล้วนะคะใครเจอครูคนนั้นโชคดีเพราะว่าครูเปิดโอกาสให้คนที่ไม่มีทุนเลยเข้ามาขายสินค้าแบรนด์ครูทั้งที่สินค้าแบรนด์ครูไม่เคยพอขายแต่วันนี้คุณโชคดีครูให้คุณเข้ามาภายใต้แบรนด์ครูไม่มีเงินเลยเข้ามาได้เลยค่ะนะคะครูช่วยจนกว่าจะพ้นวิกฤตโควิดค่ะใครไม่มีทุนเข้ามาค่ะเข้ามาขอเรียนฟรีเรียนแล้วไม่ขายได้ไหมได้ค่ะเรียน5บทเรียนกับผู้หญิงหน้าแก่ๆคนนึงนะคะฝาแฝดครูนั่นเองนะคะแต่คนนั้นเก่งมากนะคะสมองอัจฉริยะมากนะคะเธอก็ยังคงหน้าแก่ๆสอนอยู่5บทเรียนไปเรียนกับเธอฟรีเลยนะคะไม่คิดค่าคอร์สไม่คิดค่าอะไรไปดู basic ค่ะว่าเธอทำได้ยังไงจาก30ล้านสู่มหาเศรษฐีเป็นร้อยร้อยล้านไปดูว่าเธอมีวิธีการยังไงเธอเอา basic ของเธอไปใช้ไม่ต้องเอาไปใช้ทั้งหมดค่ะเพราะมันเอาแล้วเมื่อ 4-5 ปีสอนไว้ 4-5 ปีแต่มันยังใช้ได้อยู่นะคะมันเอาก็จริงถ้าคุณไม่อยากเอาคุณไปเรียน5บทเรียนแล้วคุณก็มาเรียนที่เพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านเพราะเพจนี้ไม่เอาแต่นำโลกค่ะแต่นำกระแสค่ะแต่นำค่ะไปดูนะคะผู้หญิงคนนี้สมองอัจฉริยะมากเธอใช้ลมใต้ปีกในการเติบโตเธอใช้การทำแบบออนไลน์แบบครอบครัวเธอไม่ขายเหมือนใครเลยเธอขายแบบ NLP ซึ่งหลายคนหัวเราะเยาะเธอตั้งแต่เริ่มต้นหลายคนบอกว่าเธอเพี้ยนแล้วเธอบ้าไปแล้วนะคะขายของแบบ NLP แต่เธอก็สร้างให้ดูค่ะด้วยยอดขายไม่ต้องพูดถึงนะคะแต่เอาเป็นว่าเธอก็สร้างธุรกิจที่ใหญ่โตมโหฬารให้ดูนะคะออกช่องทางหลายช่องทางมากๆนะคะโดยที่เธอไม่ยิงแอดเลยแม้แต่บาทเดียว อ่ะคุณให้เบอร์นี้แล้วจากศูนย์สู่ล้านทำกันมาแล้วค่ะครูจากคนที่ใช้เงิน0 บาทจริงๆ0 บาทนะคุณไม่มีต้นทุน นะคะคิดเป็นค่ะลองขาย pre-order pre-order คืออะไร pre-order คือการที่ไม่ใช้เงินเลยค่ะนะคะให้คนอื่นส่งให้ขายได้ออเดอร์คนอื่นส่งให้รอกำไรลูกเดียวนั่นเรียก pre-order แล้ววันนี้คุณยังเรียกว่าคุณไม่โชคดีอีกเหรอคะที่คุณสามารถเข้าไปเรียนฟรีไม่ขายก็ได้หรือเลือกที่จะเรียนด้วยแล้วมาขายด้วยมีพี่เลี้ยงตลอดเส้นทาง ค่ะอันนี้เรียกว่าความโชคดีถ้าคุณมองหาความโชคดีของคุณเจอนั่นแสดงว่าคุณคะคุณมีทางรอด หลายคนที่ถามหรือ inbox มาถามครูว่าเขาจะรอดได้ยังไงเขาจะรอดได้ไหมแค่คุณเจอครูคุณก็รอดแล้วค่ะ นะคะลองติดตามดูค่ะเพราะครูเชื่อว่าครูเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีศาสตร์และศิลป์ในการที่จะมาให้ความรู้พวกคุณจากประสบการณ์ตรงๆแล้วกันนะ